โอ้ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้ย นี่ พามาเบิ่งนี่ครับ เห็นบ่นี่ <laughs> แมง เขาเอิ้นแมงหยังเกาะ แมงทับ นะครับ โอ้ นี่ตัวงามๆนะครับ นี่เห็นบ่ เห็นเด้อ นี่นะครับ โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยแหม พุ้นนะ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้นะครับ ลงห้วยหาหน่อไม้นะครับ นะครับ ไปครับ โอ้ น้ำหลายขนาดตัวนี่อยู่ห้วย มาครับพี่น้อง ฮอดป่าหน่อไม้แล้วครับ โอ้ย เสียงน้ำ โอ้ นี่เด่น โอ้ คนบ่ค่อยหาเด้เนาะ พอได้แกงกินเที่ยงนะครับ มื้อนี้นะครับ พู้นเด้ พี่ เห็นบ่พี่ นี่ เออ โอ้ พี่นะครับ พี่น้อง พี่ เบิ่งเด้พี่ <laughs> โอ้ย พู้นนะ เห็นบ่ครับ เอาไว้ซะก่อนบ่นี่ คือบ่สับเอาเลย โอ้ นะครับ เอา พอได้แกงอยู่ครับนี่
ก้อนนี้มื้อนั้นมาออกหลายหลาย วันนี้มามื้อนี้
มีบ่ก่อน
มื้อนั้นมาได้เป็น 10 อันก่อน
บ่ โอ้ ยามว่าซั่นเถาะ กอเก่า
มันบ่ออกเลยว่ะ
มันบ่ทันออกนี่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนี้ก็ได้
นี่เดี๋ยวบ่สับบ่บ่นี่ นี่ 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 เออ
นี่
เออ อ๋อ เอา นี่นะครับ เป็นจังได๋เนาะ โอ้ นี่เด้นี่ โอ้ หน่องามๆครับพี่น้อง นี่นะครับ เอาจักถุงพายหนึ่งก็พอนะครับมื้อนี้ เนาะ พอได้แกงกินเที่ยง นี่ครับพี่น้อง โอ้ หน่อไม้เหี่ยวนะครับ นี่ เอา พอได้แกง อะ
หาหมดแล้ววะ ขอหมดนะ
เหี่ยวเบิดนะครับพี่น้อง <laughs> เออ นี่เดี๋ยวหักเอาหน้านี่ละไปแกง นะ นี่ใส่ โอ้ น้ำพัดมัน น้ำมาแฮงหว่างช่วงหว่างหนึ่งนะครับ
แห้ง
ครับผม นี่นั่นตัวมันเหี่ยวนั่นล่ะ <laughs> โอ้เหี่ยวเบิดนะครับหน่อไม้ มีแต่ห้อยน้ำน้ำขึ้นมาฮอดพี้เลยเดะ นี่สับเอาเต่ามันเนี่ย โอ้หน่อนี่งามอยู่นี่
โอ้ยเดี๋ยวจะไป
<laughs> เอา
จะไป เอาเนี่ย นี่นะ
หักแหนงหน่อไม้ครับพี่น้อง โอ้ยพู้นน่ะมันเหี่ยวเบิดแหมโอ้เห็นบ่
เอาไปเลย แกงบ่อนแซ่บ
แหนงมันนี่แหล้ว เฮ็ดเป็นป่องเป็นป่องเลยเนาะ นี่หักแหนงหน่อไม้นะครับ เอ้ยพู้นน่ะ ครับผม เอามาทางในนะครับบัดนี้โอ้ตัวนี้งามอยู่นี่หน่อนี่ เอา ได้หน่องามๆให้พี่ให้น้องเราเบิ่งแล้วบัดนี้ นี่ โอ้นี่หน่องามๆเลย เห็นบ่นั่น
โอ้ฮอดหม้องต้นยางใหญ่ต้นนี้
ไปเบิ่งทางนี้เบิ่ง มีบ่นี่แถวนี้
นี่อยู่
เออนั่นดิ
เห็นบ่
นั่นๆทางในก็มีเด้หั่นน่ะ
นี่
เห็นใบวีมันนั่นล่ะแม่น
นี่บ่ ฝนตกแล้ว น้ำพัดมันโคะมันบ่เห็น
นั่นโอ้ยหน่อนี่งามๆๆเอาได้หน่องามๆแล้วบัดนี้ นี่หน่อนี่โอ้หน่อนี่งามเลยนี่พู้นน่ะ เอาครับ ได้หน่องามๆมาให้พี่น้องเราเบิ่งแล้วครับบัดนี้ นี่นะครับ
อืม
โอ้สุดยอดเลยนี่ นี่อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้องนี่ เอา <laughs> กรีดไม้
ตัดให้
ระวังนะครับระวัง ด้ามเสียมนี่นะ <laughs>
อ๋อ
ได้แต่ปลายมันอยู่บ่
มันแมง
บ่
มันแมง
โอ้ยว่ามันได้แต่ปลายมัน
แมง แมงกินมัน
นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง โอ้หน่องามๆหน่องามๆ นี่แหละอีกหน่อหนึ่ง เบิ่งกันดูมันสิหน่องามบ่ตัวนี้ โอ้ <laughs> เอาโอ้งามอยู่นี่ซ้ำนี่งามอยู่นะครับ ผมนี่เตามันนะครับนั่น อุ้ยงามเลยนะเห็นบ่
พอดีพาโปะพาโปะ
งามๆเลยนี่นี่ เห็นบ่ครับ โอ้งามๆงามๆ นะพี่น้อง พามาเบิ่งนี่ครับ เห็นบ่นี่ <laughs> แมงเขาเอิ้นแมงหยังก่อนแมงทับ นะครับโอ้นี่ตัวงามๆนะครับ เห็นบ่ เห็นเด้อ นี่นะครับโอ้ยตัวบักใหญ่เลยไหมคุณนะ โอ้ นี่นะครับ โอ้แมงทับ โอ้ นี่แหละครับเข้าป่าจังได้นะครับนี่ นะครับ เลาะห้วยนะครับโอ้ยน้ำห้วยคุณนะ มาใส่เบ็ดนี่สิบ่ถือปลากดดีปะโทบ่ครับนี่คุณนะน้ำไหลแห้งนะครับ นะครับผมพี่น้อง มันสิเหี่ยวแล้วนี่นะครับ โอ้ยนะครับน้องงามๆอยู่ครับ โอ้ยนะครับพี่น้องคุณนะ มันเหี่ยวเบิดแล้วครับน้องใหม่คุณนะเบิ่งนะครับผม <laughs> โอ้ คุณนะ ใส่ โอ้น้องใหญ่เลยวะ คุณนะ โอ้นี่เด้นี่นี่ โอ้น้องงามๆเลยนะครับ
นี่มันคืออะไร
โอ้กอนี่สุดยอดเลยเนี่ย
น้องไปแกง
นี่นะครับ นะ เอาไปต้มกินกับป่นปลาเด้
อืม
<laughs> ใส่เบ็ด ครับพี่น้องนี่หน่อนี่นะครับ โอ้ย นั่น
อีกอันหนึ่ง
ฮะ
อันใหญ่
สับออกมา โอ้ย ใส่ละ นี่นะครับ โอ้ มีแต่หน่องามๆครับบาดนี้พี่น้อง นะ โอ้ย นั่น บ่เอาบ่น้อยนะ
นี่
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เอาเลย <laughs> นะครับ โอ้ หน่องามๆครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง นะครับนี่ โอ้ย นี่ จัดการมันเนี่ย นี่ นะ แต่หน่องามๆครับอยู่นี่
เพิ่นจะผ่าครึ่ง
นี่เดี๋ยวนี้บ่เอาบ่นี่
ใช่
นั่นเดี๋ยวนะ นั่น อีกหน่อหนึ่ง บ่แม่นเพิ่น
นี่
เออ
โอ้ ตาดีแท้ จะไปมันซะเนาะ
น้อยๆนี่นี่วะ นี่หน่อใหญ่ดอก หน่อใหญ่
เสียมสับเอาเป็นไง
มันหักแล้ว
บ่ โอ้ นี่ครับ
แม่ง แม่ง
เอา หน่องามๆนะครับ ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ โอ้ย นี่
หักใจ
เอา
เป็นหน่อมันนี่
นี่ นะครับ อ่ะ นี่เด้อ สีทั้งสีนะครับ <laughs> หน่อบักใหญ่เลยนะครับนี่
หน่อ
พี่อีกพี่
ตัวบ่ขุดหั่น
ขุดลงบ่ได้จักตัว
ขุดเบิ่งขวยหนึ่ง
เลิก
นี่เด็ดปลานิ้งนี่
โอ้ย ไปเรื่อย
ๆ นะครับ สิได้เป็นกระสอบผมเป็นจังไง
ได้กระสอบหนึ่ง ได้ละกระสอบหนึ่ง
นี่นะครับ ใบวีกำลังโผล่พ้นดินพอดีเลย โอ้ งามๆครับพี่น้อง เห็นไหม
คันโดนไฟนี่ คันน้ำไหม้เน่าเลยนี่
หน่องามๆเลย นะครับพี่น้อง คุณนะ หน่อไม้นะครับ ถั่งขึ้นมานะครับ น้ำลดนะครับ มองหันนี่น้ำท่วมเบิดนะครับ แถวนี้ นะครับ โอ้ หน่องามๆนะครับ โอ้ย หน่องามๆครับ
แข็งดิ
นะครับ นี่หน่อไม้นะครับ
ตัวนี้เอาเป็นลำ
หาหน่อไม้ มันเหี่ยวบ่
เป็นลำ
มันเป็นลำอะเนาะ
เอาเป็นลำไปซะเอาแต่อันหนึ่ง ตัวนั้นมันแข็ง มันแม่ง
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปสรุปผลงานนำกันนะครับ นี่เบิ่งคร่าวๆซะก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวถุงพายหนึ่งนะครับ แกงกินเที่ยงครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้องมาสรุปผลงานนะครับ นี่นะครับ
พอดี มีก่อนแล้ว
<laughs> โอ้นะครับ อันนี้เครื่องกระสอบ บ้านคอนนะครับ อันนี้เต็มถุงนะครับ นะครับ
ไปเที่ยวกันแล้วมั้ง
ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำเด้อครับพี่น้องนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ ครับผม